สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Rock U อีกแล้วนะครับ รายการที่จะทำให้การเล่นดนตรีเป็นเรื่องง่ายๆ ภายในไม่กี่นาทีนะฮะ ก็วันนี้ผมอูครับจาก The Yers ครับ จะมาสอนวิธีการตีกลอง เป็นเพลงระหว่างขับรถก็เป็นเพลงในอัลบั้ม Why ของ The Yers เพลงนี้ก็ มี groove หลักๆอยู่หลาย groove พอสมควรแต่ว่าผมจะเอา groove ตอน intro มาสอนให้แบบง่ายๆนะครับ เพลงก็จะเริ่มที่การเล่น single note กับ snare ก่อน เอา tempo จริงเลยก็จะเป็นแบบนี้ แค่นี้เลย ผมก็จะ เล่นเป็น hi-hat เป็น สิบหก note สิบหก note ก็คือ แบบนี้เอ่อผมจะเปิด hi-hat นิดนึงให้มันมีอารมณ์แรงขึ้น ก็เพลงนี้จะลง snare ทั้งมือซ้ายและมือขวาเลย ส่วนใหญ่มือซ้ายจะเป็น ghost note ghost note ก็คือการลงโน้ตเบาๆแบบ ถ้าไม่ใช่ ghost note เป็นโน้ตลงแบบเต็มๆก็คือ ลองเล่นช้าๆมันก็จะเป็น groove หลักๆของของเพลงระหว่างขับรถก็จะเป็น สังเกตว่าจะมีทั้งมือขวาและมือซ้ายนะครับ ถ้าเกิดลองเล่นอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ช้าๆนะฮะ ลองอีกทีครับเร็วๆครับ มีอีกท่อนหนึ่งครับที่น่าจะงงสำหรับเพลงนี้ก็คือท่อน pre chorus หรือว่าท่อนก่อนฮุกท่อนก่อนฮุกก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็ลองมาดูช้าๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ไฮแฮทก็จะมีทั้งเปิดและปิด คือหลักๆแล้วกระเดื่องกับ snare นี่จะง่ายมากก็แค่ ที่ประหลาดก็คือมี hi-hat เข้ามา สำหรับเพลงระหว่างขับรถนี่ต้องลองฝึกให้ตรง tempo ด้วยแล้วก็ฟังเยอะๆครับจริงๆรายละเอียดมันมีเยอะกว่านี้มากแต่ว่าเวลาเรามีนิดเดียวนะฮะสำหรับวันนี้นะครับรายการ Rock U ก็ขอลาแฟนรายการเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ